การทดสอบคอนกรีตด้วยคลื่นอัลตราโซนิก สมาชิกในกลุ่มนะครับ วัตถุประสงค์เพื่อประเมินคุณภาพและความสมบูรณ์ของคอนกรีต โดยไม่ทำลายโครงสร้างเดิม ด้วยการวัดความเร็วของคลื่นอัลตราโซนิกที่เดินทางผ่านเนื้อคอนกรีต ซึ่งความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปจะบ่งชี้ถึงความไม่สม่ำเสมอ ความบกพร่อง เช่น รอยร้าว ช่องว่าง หรือรอยต่อที่บกพร่องในเนื้อคอนกรีต การทดสอบด้วยคลื่นอัลตราโซนิกหรือ UPV เป็นหนึ่งในการทดสอบแบบไม่ทำลายที่ทรงพลังและให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเนื้อใน ในขณะที่การทดสอบด้วยค้อนกระแทก Rebound Hammer ให้ข้อมูลเกี่ยวกับความแข็งแรงของพื้นผิว การทดสอบ UPV จะเป็นการประเมินคุณสมบัติของคอนกรีตตลอดภาคตัดขวาง ทำให้สามารถตรวจสอบความสม่ำเสมอ ความสมบูรณ์ และตรวจหาข้อบกพร่องที่ซ่อนอยู่ภายใน ด้วยเหตุนี้ UPV จึงเป็นเครื่องมือที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับวิศวกรในการวินิจฉัยสภาพโครงสร้างของคอนกรีตอย่างละเอียด ทั้งนี้ในการทดสอบในแล็บนี้ เราจะมีการทำการทดสอบด้วยค้อนกระแทก Rebound Hammer ควบคู่ไปด้วยเพื่อทำการสรุปครับ
ทำการกำหนดตำแหน่งทดสอบ Smith Hammer 16 จุด
เยอะแต่16ช่อง
ซึ่งแต่ละจุดต้องห่างกันอย่างน้อย
มันก็ 16 ช่องอยู่นะ
25 มิลลิเมตร
ได้อยู่ เรื่องเอาว่า
ขั้นตอนต่อไปนะครับ ปลดแท่งเหล็กให้หลุดจากตัวล็อก แล้วทำการทดสอบคอนกรีต
1
ในทิศทางตั้งฉากกับพื้นผิวที่ทำการทดสอบ
24
แล้วกด หัวเครื่องให้สุด
22
จนเกิดเสียงกระแทก แล้วบันทึกค่า Rebound Number แล้วทำการทดสอบให้ครบทุกจุด
25
การสรุปและวิเคราะห์ผลการทดสอบ แนวทางการแปลผลค่า Rebound Hammer ตัวอย่างการทดสอบ กดแนวตั้งลง ค่าดัชนีสะท้อนกลับเฉลี่ยสุดท้ายได้ 22 อยู่ในเกณฑ์ R เท่ากับ 20 ถึง 30 พบว่าคอนกรีตมีคุณภาพพอใช้ ตัวอย่างการทดสอบกดแนวนอน ค่าดัชนีสะท้อนกลับเฉลี่ยสุดท้ายได้ 26 เกณฑ์ค่า R เท่ากับ 20 ถึง 30 พบว่าคอนกรีตมีคุณภาพพอใช้ ความสัมพันธ์ระหว่างรีบาวด์นัมเบอร์และกำลังรับแรงอัด ตัวอย่างการกดแนวตั้ง กำลังอัดประลัยโดยประมาณ จากกราฟ ได้ 180 เมกะปาสคาล ตัวอย่างการกดแนวนอน กำลังอัดประลัยโดยประมาณจากกราฟ ได้เท่ากับ 100 เมกะปาสคาล
ต่อไปเป็นการทดสอบ UPV Test ใช้หาความสมบูรณ์ของคอนกรีต เครื่องมือนี้สามารถตรวจสอบคุณภาพ และความสมบูรณ์ความต่อเนื่องหรือโพรงแตกร้าวของคอนกรีตได้ ตัวอย่างที่เรานำมาใช้เป็นคอนกรีตทรงลูกบาศก์ขนาด 15 x 15 เซนติเมตร ต่อไปเป็นการใส่เจลที่หัวทดสอบ เป็นหัวรับสัญญาณและหัวส่งสัญญาณ เจลจะช่วยให้หัวส่งสัญญาณและหัวรับสัญญาณแนบสนิทกับเนื้อคอนกรีต
แล้วก็ sample แล้วกด save สามเทียก่อน แล้วก็ save เอ้า คือเนี่ย ที่รู้มีความเร็วมาก
นำค่าความเร็วคลื่นที่คำนวณได้ไปเปรียบเทียบกับเกณฑ์คุณภาพคอนกรีต เป็นการทดสอบแบบโดยตรง ความเร็ว V ในช่วงแรกได้เท่ากับ 4.74 พบว่าคอนกรีตอยู่ในเกณฑ์มากกว่า 4.5 คุณภาพยอดเยี่ยม ความเร็ว V ในช่วงท้ายได้เท่ากับ 4.86 พบว่าคอนกรีตอยู่ในเกณฑ์มากกว่า 4.5 คุณภาพยอดเยี่ยม สรุปผลการทดลอง จากการทดสอบด้วยคลื่นอัลตราโซนิก พบว่าเป็นการใช้เครื่องทดสอบแบบไม่ทำลาย เพื่อประเมินคุณภาพและความสมบูรณ์ของวัสดุคอนกรีต ด้วยการวัดความเร็วของคลื่นอัลตราโซนิก ช่วยให้ทราบถึงความหนาแน่นและความสม่ำเสมอของเนื้อคอนกรีต และการใช้เครื่องทดสอบนี้มีประโยชน์อย่างมาก ในการตรวจสอบโครงสร้างของคอนกรีต ว่าคอนกรีตของเราสมบูรณ์ดีหรือไม่ และยังช่วยให้เราสามารถตรวจจับข้อบกพร่องภายใน เช่น รอยร้าวของคอนกรีต หรือรอยรังผึ้ง